สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคนวันนี้ครูจะชวนไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เลือกหน่อกล้วยที่มีความสูงไม่ควรเกิน 2 เมตรนะคะ ขุดมาติดหน่อมาด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็มีกากน้ำตาลนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้นะคะ เอามา1ขวดนะคะ ล้างหน่อกล้วยให้ดีนะคะ จากนั้นเราก็หั่นให้เป็นชิ้นนะคะ หน่อกล้วย 3 กิโลเราจะใช้กากน้ำตาลที่ 1 กิโลนะคะ และนมเปรี้ยว 1 ขวดนะคะ อย่าลืมเตรียมภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ หาที่มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ ไม่ต้องซื้อ เราเติมกากน้ำตาลลงไป 1 กิโลค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ช่วยเร่งการย่อยสลายช่วยดับกลิ่นปรับปรุงคุณภาพน้ำกำจัดโรคแล้วก็แมลงศัตรูพืชนะคะ ที่สำคัญทำความสะอาดคอกสัตว์ได้ดีทีเดียวนะคะ เติมนมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย คือเติมน้ำลงไปเป็นน้ำสะอาดนะคะ พอท่วมนะคะไม่ต้องเอามากนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ 15 วันแล้วค่อยมาดู ถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นใช้ได้